มีชนะดอกลงน้ำเล่นเชิง
กำลังลงน้องพี่น้อง โอ้คือแข็งพี่น้อง
เล่นเชิงเล่นเชิงเล่นเชิง
น้ำแรงเสียแล้ว
มึงจะรับหลายที่กล้อง เห็นไหมฟิล์ม ดึงออกดิ
นี่วะ
สวน
ได้ไหม มันไปเห็นตกมือมันวัดแม่งแรงเขาตีอยู่อุ้ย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 ตับช่วงครับตับช่วง ดูช่วง
นี่นักหนักกว่า ถึงเอาอีกเอานี่นะ
วิ่งออกมาดูช่วงเขาบอกยายจอยจอยชุดจีเลยดูช่วงนะดูช่วง
สวยดึงออกซะนะติดกล้องดึงออก
โอ้
เอ้ยขาดไม่ขาดเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยขึ้นไว้ขึ้นไว้เก็บไว้ ขึ้นไว้ขึ้นไว้
โอ้ย
เอาขึ้น ไม่ยอมสิวะเออ
ป้องกันได้เออ
ออกเน้นๆ สายตาไว้
ใช้ความยาวเป็นประโยชน์ดิ ใช้ความยาวนี่โค้งตัวออกไปเห็นปะ ดันไปดันไป
เข้าไป
เออเออเลย
จำมันทำไป เออ มันอยู่นั่นน่ะ
สวนดิสวนดิ
ไปเลยเลยกำนี่กำนี่
เจ็บหนักกระดอกเพียนอยู่ว่าเจ็บหนักกระเจ้า
กำลำโซ่ดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ตั้งเข้าไปเลยตั้งเข้าไปเลยตั้งเข้าไปเลย
มันไป
เฟรม
เอาอีกแล้ว
ตั้งเข้าไปเลย ตั้งไว้เออสวนนะเออสวนนั่นแหละ
เออนั่นละ หาจังหวะโต้เลย
ดีดขาดิเตะเขาจับขาได้ดีดขางอขาดีดปั๊บ
การ
โอ้ย
สวย ดึงออก ซื้อๆบ่ได้แต้มเด้ต้องสวน ดีด มึงก็ถีบส่ง
พี่น้อง
ออกอาวุธนี่นี่
นี่เดือดหัดไม่เดียวเนาะ เจ็บหนักกระดอกมาสั่น
ออกกันค่อยฟังลูกเออ
โอ้ยโอ้ยแล้วนะลงดิ
หลังพิงเชือกถีบส่งเลย ใส่สมอง
เอาอีกแล้วออกขึ้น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 
สวนสวนเฟรมเฟรมสวนสวน
ออกขึ้น
หาจังหวะสวนดิ
สวนขึ้น
เออ
เออสวย
โอ้
เออนั่นละ
เออถีบถีบดิ คือมาถีบ
เฮ้ยการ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 มึงเธอสละเขาไปสิละทำโทษมัน
อย่าอย่าเข้าประมาท
เขามามานี่เฮิร์นเขาไม่รวมนี่ เอามีจังหวะจังว่างก็นี่ไม่ลูกเอ้ยกันดีๆกันดี
ถีบขาแม่มันเตะไปน่ะ
ขณะนี
แพ้แพ้ลูก
้
ถีบ
ยับดีบอกเพียงใจแก่ยังไงกูเปียก
ถีบถีบขาเตะเตะไหมก้อง แน่หยิบขันหาดวะ หยิบไหม เออ เบิ้งสายบือเขา เห็นเบิดทุกอาวุธ หยิบ
โอ้ ลงแล้ว
เขาตายตั้งแต่มึงคือมันถีบ ที่ร้อยเขาออกอาวุธก้อนนี่ยังอีกถีบ
โอ้มาได้แล้วมาได้แล้ว
เม่มสองปีมึงก็ถอดทิ้งไปแล้ว เขาใส่หาปีแล้วเว้ย
สายตาต้องไว้สายตาต้องไว้
ออกก่อน
เขาออกมาก็คือบ่ถือเกต
เออออก ขอให้ชิ่งออกก่อนน่ะ เจ้าของเจ้าของซาต้องหาจังหวะชิ่งออกก่อน
ขานี่จะตอมพึ่งพึ่งออกมา เก็บจังกาออกมาหลายๆมันจะมีจังหวะทีถอยหลัง
เขาดิโอ้
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
เบิดเตียงเอ้ยเอ้ยเออ
ลงแล้ว โอ้
เอา
ต้องหาจังหวะโต้ให้ได้
นี่
ดี
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง
ให้ก่อนชิ่งก่อนจะเตะไปมัน
ต้องต้องเห็นเราเจ็บก่อน
สวย
โอ้ย
ทีบไปเลยทีบไปดิเขาเขามาทีบไปดิ
นี่กูได้ขึ้นไปแล้วน่ะ
เย็ดเก้
ไปขึ้นไปมันนะครับ โอ้ย
ทีบมึงไว้ยังค้างไว้สัก
บ่ต้องย่านอาวุธบ่ต้องย่านอาวุธ
เต็มที่
อย่างนั้นก็ต้องถือปีก
หรอกกันบ่ศูนย์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ได้ได้ได้
หาจังหวะไอ้ที
นี่แหละ
หาจังหวะโตเออ
ตัวอะไรครั้งเดียวก็ตัวอะไรครั้งแล้ว
ตีนเลยครับ เออถีบถีบไปน้ำถีบยันไปน้ำยันเลยยันจุกจิกกับยัน
สวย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 
บ่ไม่สวยสวย
ถีบนี่นี่นี่ถีบไปเรื่อยๆถีบรู้ๆ
สวยสวยมาสั่น
เออ
น้ำแดงต่อน้ำแดงต่อ
น้ำแดงแดงน้ำ
มันมันอันนี้มันน้ำแดงเลยนะอันนั้น
ทำได้
แดงน้ำ
แดงน้ำ
เออ
ใหม่มันขึ้นสลับกันบ่
เออ ออกออกออกได้สุดทางน่ะ
ออกก่อนถีบถีบเลยถีบรู้ๆยกรู้ๆขา ถีบทำได้จังหวะไปเรื่อย แต่จังหวะมันถีบเป็นเน้น
ขณะนี้มวยเราเนาะ
เออ
สู้เต็มที่โอ้โห
ยันยันก็โต้บังก็โต้ดิ
คันไม่วันนี่ลงคือยกแรกแล้ว
สวยสวยเฟมสวย
เอาไว้วันนี้
พี่มาตรงเฟม
โอ้
บังบังกันกัน บังไว้เห็นไว้ตีนยันถีบออกมาโดนถือเส้นมัน
มวยใส่ได้เปรียบเด้
เฮ้ยแบบนี้เลยดิ เอาขึ้น
ถีบถีบแบบนั้น
เขาก่อนดูเขาก่อนหรือบังดู มันนี่จะขายในจังหวะสอง
ขาเสียขาเสียแม่นะ
เขาก่อนมึงเขาก่อนที่ยังว่าเห็นก่อนหรือบังดูของซานั่น
โอ้ โอ้ ขาเสีย อย่าบาดขวางพายุมันคือสินะ
มันนี่จะไปตีก่อน มันออกก่อนอยู่ประจำเลยมันเถอะ บ่มีนะครับว่า กับการซับมือหรอกมึงตดก่อนเนี่ยบ่มีไม่จะสิมาถ่ายเขาก่อน ถอดมามากูเห็นมึง
โอ้ เขาจังเลย
เห็นก่อนที่ทิ้งออกก่อนที่มึง
โอ้ย
เห็นบ่หรอ
เว้ยเว้ยตัวพวกใหญ่นึง
ไม่ต้องย่านมัดไม่ต้องย่านมัด
ถอยเพื่อ
อย่างเอา
ไป
ยางดู
ถอยเอากล้ามที
ยางดู
ถอยเอาคะแนนต่
ยางลง
ยางเข้าไปเลย
ยางเออนั่นนะ
จิ้มเตะเลยจิ้มไปโก้ไปนะสวย
สวยว่ะ
หมุนไป
ยางอย่าถอย
หมุนไปนั่นเห็นปะ
ยางทิ้งออกก่อนยางทิ้งออกก่อนเออ
มันมันถึงมันก็เพี้ยน
ไปไปมัดหน้ามือน่ะ
เอากล้องจัดไปกล้อง
ทางไป
เอื้อน
ทางไปใส่คนยับเป็นประโยชน์
เอออย่ายอมกล้องอย่ายอมอย่ายอมกล้องเอออย่ายอมเออเอาเคลื่อนเอาเคลื่อน
เป็นเอง
แข่งนะอย่าลืม
อย่าเพียงสั่นบ่เอาบ่เอา
น้ำ
นั่น
จิ้มไปมัดหน้าน่ะจิ้มไป
โอ้
นั่นแล้วมึงถอยยังไงมึงเก็บยังไงมึงต้องพยายามเดินทิ้งเหตุก่อนคือมึงเหตุมึงหันดีแล้ว
ตีนนาทีไปน้ำ
เออยับเข้ามายับเข้ามา
มัดหน้าจิ้มไป
โอ้ถึงมา
เออมัดหน้าแทกไปเลยมัดไส้เจ้าน่ะเออตามไปเยอะ
เดินนี่เดินนี่มึงจะไปถอยยังเออ
อย่าถอยเอาเร็ว
จิ้มไปเลยทาง
ตัดออกไปหน้าขาหลังมึงมาถอย
ทางไปทางไป
เออ
เดิน
ลงเลย
เตะกระจับไว้เตะกระจับไว้